ครับสวัสดีครับคุณอังครับ
สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีทุกท่านครับ ตัว weekly นะครับราคาน้ำมันดิบเริ่มฟื้นตัวได้ในภาพ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีประชุม OPEC แล้วราคาย่อลงไปเลยแรงๆนะได้ความคาดหวังของ OPEC ที่อาจจะไม่ได้เร่งเอา supply ออกมาเยอะนะครับแล้วสัปดาห์ล่าสุดเองเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัว hedge fund เนี่ยพวกนี้เริ่ม cover short ตัวสัญญา future oil กลับนะครับก็เป็นแรงหนุนราคาน้ำมันดิบด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสงครามนะครับมีความกังวลเรื่องสงครามกลับเข้ามาก็กลัวกังวลน้ำมันจะตึงตัวนะครับแต่ภาพยาวเรายังไม่ได้เปลี่ยน outlook นะเรายังมองว่า second half supply จาก non OPEC โดยเฉพาะ US เนี่ยจะออกมาเพิ่มขึ้นซึ่งสัปดาห์ล่าสุดก็เริ่มเห็นการกระดิกขึ้นประมาณแสนบาร์เรลต่อวันนะครับแสนบาร์เรลเยอะน้อยยังไงก็ 5% ของการ cut run ของ OPEC Plus นะครับเพื่อให้เห็นภาพเพราะฉะนั้นเรายังยืนอยู่ว่าภาพระยะถัดไปเนี่ยราคาน้ำมันดิบน่าจะ normalize อยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนภาพนี้นะครับส่วนโรงกลั่นนะครับโรงกลั่นภาพสัปดาห์ดูเหมือนไม่มี driver เพราะว่าค่าการกลั่นสิงคโปร์ลง 4% week on week แต่เราจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากังวลนะเพราะว่าตัวที่ดึงลงเนี่ยคือ High Sulfur Fuel Oil นะครับซึ่งไอสิงคโปร์ Refinery Margin เนี่ยมันใช้ High Sulfur Fuel Oil เป็น blend อยู่ประมาณ 23% มันต่างกับโรงกลั่นบ้านเราโรงกลั่นบ้านเราอยู่ถึง 7-8% เพราะฉะนั้นจริงๆโรงกลั่นบ้านเราไม่ได้รับเอฟเฟกต์เชิงลบนักนะครับได้แก๊สโซลีน กับ gas oil ที่เพิ่มขึ้น week on week ด้วยซ้ำนะฮะโดยแก๊สโซลีนเนี่ยได้ตัวความต้องการใช้ของ US ที่เริ่มเร่งขึ้นแล้ว ในสัปดาห์ล่าสุดนะบวก 4% week on week กลับมาอยู่เทียบเคียงกับปีที่แล้วเลยซึ่งปีที่แล้วคือปีที่ดีนะครับก็เรายังมองว่าสัญญาณของ US Driving Season เนี่ยยัง on ต่อนะครับเพราะฉะนั้นภาพหนุนของมิถุนายนที่ค่าการกลั่นฟื้นเนี่ยรวมถึงไตรมาส 3 ที่ค่าการกลั่นฟื้นเนี่ย ยังเห็นอยู่นะอีกขาหนึ่ง gas oil ที่ฟื้นเนี่ยได้ตัวเรื่องของการ cut run นะครับตอนนี้โรงกลั่นในภูมิภาคเนี่ย cut run กันไป 600,000 บาร์เรลต่อวันแล้วนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยก็ เป็นการ on ภาพที่เรามองว่าไอ้ spread ค่าการกลั่นที่ต่ำๆในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ย ที่มันจะทำให้การ cut run เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับเรามองว่าตัวนี้ก็จะเป็นอีกแรงหนุนนึงนอกจาก US Driving Season ที่ทำให้ค่าการกลั่นฟื้นในไตรมาสที่3นะครับอันนี้คือภาพของโรงกลั่นปิโตรเคมีสั้นๆเลยนะครับราคาน้ำมันดิบขึ้นแนฟท่าขึ้น oversupply ยังอยู่ทำให้ปรับราคาขึ้นได้ยาก spread ลงหมดเลยนะครับเรายังไม่ชอบตัวปิโตรเคมีเท่าไหร่นะครับถ้ามองในกลุ่มพลังงานทั้งหมด ถ้าสัปดาห์ต้นน้ำมีแรงหนุนคือสผ.นะครับภาพไตรมาส 3ยังมองโรงกลั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ SPRC ยังเป็น top pick อยู่นะครับได้ทั้งค่าการกลั่นที่ฟื้นจาก US Driving Season Restock นะครับแล้วยังได้เรื่องของตัว SPM ทุนรับน้ำมันดิบที่อาจจะกลับมาเปิดในช่วงกรกฎาคมนะครับอันนี้จะช่วยลด เรียกว่าค่าขนส่งไป 1.5 เหรียญต่อบาร์เรลถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับค่าการกลั่นที่อยู่ประมาณสัก4เหรียญปัจจุบันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับภาพ weekly ครับ
ครับผมแล้วปิโตรล่ะครับเมื่อกี้คือที่เห็นเน้นๆก็จะมีสผ.กับโรงกลั่นนะโรงกลั่นก็จะเป็น SPRC แล้วปิโตรที่เป็น
ใช่ครับ
PTTGC กับ IVL ตอนนี้ที่ราคามันต่ำมากๆตรงนี้เนี่ยมันน่าสนใจหรือยังที่จะเข้าซื้อครับ
อืม ครับได้ครับพี่อาทิตย์ครับตัวปิโตรเคมีลงมา 2Q to date เนี่ยพอๆกับโรงกลั่นเลย double digit นะ10 ปลายๆถึง 20 ต้นเปอร์เซ็นต์นะครับที่ลงมาแรงกดดันมาจาก impairment นะครับที่เราคุ้นชินกันที่เรามีการเอ่ยถึงไปก่อนหน้านี้แล้วตอน meeting GC หรืออะไรก็ตามนะครับ ราคาลงมาเยอะจริงรับเรื่อง impairment ไปแล้วจริงแต่ว่าถ้าคุณเข้าไปซื้อคุณต้องเป็นคนที่ถือได้เกิน6เดือนเพราะว่าตอนนี้คุณต้องเจองบไตรมาส2งบไตรมาส3ที่มี impairment เข้ามากระตุกให้ขาดทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะปิโตถ้าอยากจะเลือกเล่นปิโตจริงๆมองว่าเป็น bottom แล้วอยากจะซื้อยาวๆเลย timing นี้น่าสนใจนะครับแต่คุณต้องถือเกิน6เดือนเพราะว่าคุณจะเจองบ ที่คอยกระแทกอยู่นะครับ
อืม
ไปมองโรงกลั่นเด่นนะครับนี่เป็นที่มาทำไมเราถึงเลือกโรงกลั่นครับ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณอังครับ